ดูดวงชาวราศีพิจิก เจ้ากรรมนายเวรตามไม่เลิก นะผม ยี่สิบห้ากรกฎาคมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อน นะผมให้ท่านพบพระปางปราบมาร เอาปางสะดุ้งมารนั่นเองนะผมในเมื่อศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเยอะ ให้ท่านพบนะผมตกตำแหน่งนี้อาจจะโดนเรื่องราวต่างๆบางคนบางคนเปิดขึ้นมาตกตำแหน่ง Judgment นะหมอซันก็จะตีความทันทีนะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับหรือว่าตกตำแหน่งไพ่เพจวิญญาณเด็กตามไปทำแท้งมาหรือเปล่านี่ตามแบบหมอดูนะครับหมอดูก็จะบอกให้คุณไปถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลืองห้านิ้วพระไตรจีวรสังฆทานและพบเหรียญ พระปางปราบมารหรือปางสะดุ้งมาร บางคนเรียกเหรียญแก้กรรม สองร้อยห้าสิบบาทพบติดตัวไว้อธิษฐานจิตดีๆนะจ๊ะ รับเหรียญเก่านะครับพิธีใหญ่นะครับของแท้นะจ๊ะ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาในเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานปัญหาต่างๆมันเข้ามา ครับผมท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายตกตำแหน่งในเอมเบอร์ นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดแต่ไม่กลัวใครหน้าไหน อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูเยี่ยนเตียนดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค เดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด แต่ผมในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่าน จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาถ้ามีเรื่องราวการส่งมอบ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านระแวดระวังกับคนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตานี้ต้องระวังเป็นพิเศษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาและจะต้องฝืนอดทนอดกลั้นให้ท่านไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวตัวท่านเองครับผมให้รอจังหวะทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดี๋ยวดังเดอะสตาร์ส่องแสงบนจันทรากรวดน้ำข้ามขันเลิกคบกับใครบางคน มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว อารมณ์การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเดอะเมจิเชียลสายยานโดยเทพนำพาพึ่งซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นกราบไหว้สายยานโดยเทพคุณเป็นลูกรักของทวยเทพองค์ใดต้องดูให้ดี ดูดวงให้กับตัวเองครับ ครับคุณเป็นลูกรักทวยเทพองค์ใดครับดูดวงให้กับตัวเอง ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาได้ให้ประเพ็ญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรถ้าท่านสามารถรู้ดวงชะตาตัวเองได้เราก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขได้ ครับผมไม่งั้นมันก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา ครับผมถ้าเรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเราก็ปรับปรุงแก้ไขหลบหลีกได้คนคนนี้มาไม่ดีเราเลี้ยวซ้ายเลยไม่เอาไม่ยุ่ง ผมม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะตกตำแหน่งคึกเขิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหนให้ออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ครับผมหนึ่ง ดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรักครับผมสี่นาทีนะครับผมสี่ร้อยบาทหมอซันส่งคลิปแบบนี้ให้นะจ๊ะแปดนาทีแปดร้อยครับส่งคลิปให้หมอซันส่งคลิปแบบนี้ให้เห็นหน้าหมอซันแบบนี้นะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ